อันนี้น้ำร้อน ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปนะเจ้า จากนั้นเราก็จะมาใส่มะขนัดนี่นะเจ้า เดี๋ยวอันตีตรงนี้เราจะขยำ ขยำมันแต่ส่วนเปลือกเนี่ยสามารถเอาใส่ได้เลย เดี๋ยวมาพอของกำนะเจ้า เราจะทำการดองที่นี่ไว้สามวันนะเจ้า วันที่สามก็มาสังเกตพอมันว่ามันมีฟองขึ้นกอ ถ้ามันมีฟองแปลว่าใจได้แล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำมัน แล้วพอถึงขั้นตอนนั้นเดี๋ยวเราก็มาพอกำเนาะว่าเราจะใส่จะได้เนาะในน้ำจะมีฟองขึ้นนะเจ้า เนี่ยครบสามวันเราจะมาแยกเอากากออกแล้วก็แยกน้ำนะเจ้า เราจะเอาน้ำเนี่ยไปมัดต่อนะเจ้า เดี๋ยวมาพอกำเนาะถ้าวันไหนที่เรามาบีบแล้ว มันตึงแสดงว่าวันนั้นได้ตีแล้วเราสามารถนำมากินหรือมาดื่มได้เลยนะเจ้า
อ๋อที่นั่นน่ะ
แข็งเป๊กเลยบีบไปได้ละ
เอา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 
แก๊สยังขึ้นเนี่ยเอาลองกินมาแล้ว
กินไปแล้ว
วันเดียวไปได้เนาะเออสี่วันมาได้เนี่ย
มันจะชมไปนี่ชมเลยงอขึ้นเจ้าน้ำเขาน่ะ
แต่บอกว่าทราบแอลกอฮอล์จะได้หอมแล้วก็ส้มอยู่ส้มแต่ส้มอยู่ วันแรกขวดก็ตึง วันที่สองขวดก็ตึง บีบไม่ได้เลย แน่นมาก เดี๋ยวเราจะมาคายแก๊สแล้วก็หมักอีกวันหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะเอาแช่ตู้เย็นเพื่อหยุดให้ยีสต์หยุดทำงานอืมพอแล้วแน่นมากเลย ซ่า เปรี้ยว แต่ถ้าใครต้องการหวานก็สามารถเอาน้ำตาลมาใส่เพิ่มได้ อืมซ่ามากินน้ำอัดลมเลย